แล้วคือชื่อทั้งหน้ามาออกข้างหลังคือทั้งเทิงมาออกข้างล่างมา ถ้ามันเหลือใจอือพอเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเปิ้ลก็จะทำบุญกับพ่อเหมือนเดิมมาค่ะอืมถือว่าคือเก่าผู้ใดถือว่าจังไรก็ตามรักและศรัทธาแม่ครูและปู่ตา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับแม่ครู
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะเอาถามข่าวถามข่าวเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อวานค่ะ บ่ได้ถามข่าวตอนแลงเนาะค่ะเอาเป็นตอนช่วงเช้าเนาะค่ะ เพราะว่ามันค่ำก่อนก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ ก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะแกล้งมาทางแม่ครูได้สามตัวก็มี ผู้ใดก็ได้ผู้เสียก็เสียเนาะค่ะเลขที่แม่ครูเว้าก็ มีผู้ได้เนาะค่ะก็คือฝันคือความฝันแม่ครูนั่นล่ะ ค่ะแม่ครูฝันว่าได้บักฮุ่งหน่วยหนึ่งเขาให้ห้าบาท ค่ะแม่ครูก็เลยไปเขาร้อยห้าสิบแม่ครูก็ไปนวดห้าศูนย์นั่นแล้วหลายค่ะมีห้าศูนย์เนาะแม่เนาะ มีห้าศูนย์มีหกศูนย์มีเจ็ดศูนย์มีเก้าศูนย์เนาะค่ะปู่ก็ว่าแต่เสาคูณเสาคูณศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ
พศแม่ครูสิบห้า
ก็ เออพศเกิดแม่ครูพศสิบห้าเนาะค่ะ
ครับพศสิบห้า
ค่ะเพิ่นก็ทักมาอยู่ว่าหันออกอายุแม่ครูบัดนี้ออกพศเกิดเนาะว่าซั่นว่า
ครับ
นั่นล่ะแม่ครูก็ได้พอหอมปากหอมคอค่ะ
อือฮึ
<laughs> ก็บ่ได้หลายเพราะว่ามันมันเป็นตัวกันเนาะค่ะ อันนี้ก็สิบห้าเสาสิบห้าต้นก็คือ ที่แม่ครูกำลังสร้างอยู่ศาลาเนาะค่ะศาลาบ่ทันแล้วแม่ครูก็เลยว่าได้เพิ่มเติมนะคะ นี่ล่ะก็เลยกันไว้นะคะหาเบิ่งอีก
ครับ
ค่ะ ก็ได้หน้าอีกสองใบเนาะค่ะทั้งได้เลขหน้าสองใบ
สิบห้าครับผม
ก็ได้แต่ว่าก็ บ่ได้ทุนเนาะค่ะของแม่ครูก็คือบ่ได้ทุนแต่ว่าของวันได้ค่ะเพราะว่ามันก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะช่วงสิได้บ่ได้
เกียร์วันเครื่องรางแตกแล้วครับ
ก็ เออวันได้หลายอยู่แต่ว่าแม่ครูก็ฟลุกค่ะก็มีลูกฟลุกค่ะถึงว่าบ่ได้เต็มที่ก็มีลูกฟลุกเพราะแม่ครูไปลงผิดเนาะค่ะ
ครับผม
อันได้ได้ญ้อนลงผิดนี่ได้ไหม <laughs> ไปเห็นออมสินเนาะออมสินสีชมพูนั่นแหมแล้วก็ไปเห็นฮานอยว่าเป็นออมสินแม่ครูเลยไปลงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
อืมค่ะสีเดียวกัน
ค่ะเจ็ดร้อยแม่ครูไปลงเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็บัดนี้ก็เลยว่าปะโธ่เสียเงินหลายญ้อนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งลงอีกก็น่าซะแม่ครูไปลงเพิ่มอีกเดะ
อืม
บ่รู้จักว่าเจ้าของซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้นั่นน่ะ บัดนี้ห่าออกมาบัดออกเก้าหนึ่งอีหลีแม่นบ่เก้าหนึ่งรึหนึ่งเก้านี่
ออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าค่ะ V
ฮานอยแม่นบ่
วี ไอ พี ค่อยออกเก้าหนึ่ง
เออได้ได้สองบัดนี้แม่ครูก็เลยได้ตัวนั้นล่ะค่ะมาตุบก็ยังว่าบ่ได้อย่างหนึ่งก็ยังได้อย่างหนึ่งก็ยังดีอยู่
ออกสิบแปด
ออกสิบแปด
เออเอาสิบแปดติบัดนี้
เออแม่ครูส่งให้มื้อเช้า
ครับผม
เออเลขสิบแปด
อ้าว
ค่ะเอามันออกมันออกมันอยู่ทางหน้าจั่งซั้นบ่
ครับ ออกแล้วสิบแปด
แม่นค่ะตัวล่างออกอยู่ข้างหน้าอันนี้มันห้าสามแล้ว
อืมตัวมันออกบ่คือกัน
ห้าสามแล้วค่ะห้าสามสองก็เป็นพี่น้อง
มันสิบ่เป็นพี่น้องติทั้งหลาย
สาม
ค่ะ
อืม
หนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่งสามสองกับพี่น้องค่ะ
นี่เขากำลังหุ้นเลขกันจีน พี่น้องบ่อืม
สามศูนย์
ค่ะนั่นล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีผู้ได้ผู้เสียเนาะค่ะมันก็
เมื่อกี้ออกสามร้อย
กิน
แล้วแต่ดวง
กินเอาแปดศูนย์
แล้วแต่ดวงสิชะตาวาสนาไผมันเนาะค่ะเนาะห่าเที่ยบ่ทันฮอดคิวเราจั่งซี้ล่ะคือแม่ครูได้ก็ด้วยบารมีของปู่เนาะค่ะบัดทีแรกก็ว่าแม่นสิบ่ได้เนาะค่ะบัดทีแรกว่าสิบ่ได้บัดนี้ก็เลยมาได้ญ้อนลงผิดค่ะอาหารกลางวันอาหารพอกระเทิน
ปูก็ให้เรื่อยๆเนาะค่ะแม่ครู
ค่ะแล้วก็ตอนสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะแม่ครูก็ขึ้นมาถามปู่ไหว้ปู่เรียบร้อยก็ว่าปู่อั่นสามัคคีตอนแลงนี่เด้ปู่มีหยังเลาก็เลยว่ามีเป้าแต่ว่าระบุบ่ได้เนาะค่ะแม่ครูก็เลยลงกลุ่มให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่เบิ่งติดตามก็อาจสิได้ผู้ละห้าบาทสิบบาทก็สิพอได้ฟังเนาะค่ะพอได้ลุ้นพอนอนหลับอารมณ์เสียนำเลขเพิ่นว่าบ่ถูกเลขหั้นนะมันออกงามหลายเนาะค่ะเลขวันนี้ออกงามรถยิ้มออกตั้งว่าสามตัวตรงเลยเนาะหนึ่งศูนย์หกแม่นบ่ยิ้ม
อืมครับผม ครับ ครับผม
สี่หนึ่งศูนย์หกป๊าดโธ่หนึ่งศูนย์หก
ใครอยู่บ่สี่ตัวครับ มันออกเกิน
ใครยนบอกสี่ตัวมันออกสามตัวออก
อัน อันนั้นมันสาม
ปู่ก็บ่ว่าเนาะแต่ว่าเลาก็มีปัญหาให้เว้าอยู่ดอก
ครับผม ครับ
แต่ว่าก็ผู้สังเกตได้คือตอนปู่เต้นนะคะปู่เต้นบัดทีแรกก็ยกมือขึ้นอยู่สองนิ้วแล้วก็ห้าแล้วก็มีหนึ่ง
หันหน้ามาหามันพอดี
เนาะ ค่ะก็มีหนึ่งมีห้ามีสองมีห้าจั่งซี้นี่ล่ะแล้วแต่ผู้สังเกตได้เพราะฉะนั้นอย่าพลาดคลิปเนาะค่ะ
หนึ่งห้า
ครับผม
ต้องเบิ่งในคลิปเพราะว่าเบิ่งในคลิปในจอห่าลางเที่ยแม่ครูสรุปให้จั่งซั้นแหละคือน้องหญิงว่าแม่คือบ่เขียนคือบ่เขียนความฝันแม่คือบ่เขียนความฝันแม่ขี่รถไปเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิ อั่น เว้าเองดอกบ่ต้องเขียนก็ได้ว่าซั้นหนึ่งห้าศูนย์กับกับบักหุ่งหน่วยหนึ่งมะละกอหนึ่งลูกน่ะ
ครับ ครับ
เนาะค่ะมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะเพราะฉะนั้นเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็ได้แหน่ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะเพราะว่าไปทุ่มเว้าง่ายง่ายไปทุ่มนั่นหลายนะคะ
เป็นหยังวะ
ไป ไป เออไปทุ่มหลายนะคะไปทุ่ม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะแม่ครู
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์เนาะวันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งหกแม่ครูแฮ่งเอาหลายค่ะ
แม่นค่ะหนึ่งหกเก้าหลาย
หนึ่งหกหกหนึ่งก็สิเอาหลายญ้อนหยังเพราะว่าแม่จุแม่ครูจุดธูปได้สามหนึ่งหกเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ครับผม
หนึ่งหกมันตรงหลายโพดแล้วก็บัดนี้หนึ่งหกมันก็ไปออกศูนย์หกเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันผู้พิจารณาปู่ก็ว่าระวังกลับหัวกลับหางเด้อเสาคูณเสาคูณเสาคูณอยู่หั้น
ปู่ว่าเมื่อวานนี่
อืม
สิบเก้าแต่ว่าเป็นหยังคือออกสิบหกบัดนี้มันเลยเขียนเก้าสิบเก้าสิบกับหกสิบ
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยคนก็เลยได้หลายแหน่อยู่ค่ะจ้ะ
นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะเพราะฉะนั้นห่าลางเที่ยเราก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะเบิ่งในคลิปนั่นล่ะค่ะห่าเทื่อมันสิรายละเอียดกว่าแม่ครูเขียนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ฝันก็บ่ได้บอก
มันก็แล้วแต่
<laughs> ฝันได้สามตัวเลยค่ะแม่ครูบอกไอ้ยิ้มมื้อเช้ายามมื้อเช้าไอ้ยิ้มนั่งถ่ายคลิปอยู่
เออ แต่ว่า แต่ว่าก็ไคอยู่เพราะว่าเราก็พอถูกพอได้เฮ็ดได้สร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับกฐินหลายหม้องเนาะค่ะมื้อเดือนนี้บ่แม่นมื้อนี้ค่ะเดือนนี้วันที่ยี่สิบสองแม่ครูก็สิได้ไปวัดโพชุมเนาะค่ะวัดโพชุมวรารามทางอำเภอเพ็ญแล้วก็วัดโพวัดอิหยังก็
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ วัดพุทธ
วัดโพที่วัดโพชัยบ้านเตาไหเนาะค่ะบ้านเตาไหอีก
ครับผม
ค่ะแล้วก็
ค่ะวันที่ยี่สิบสองแล้วก็วัดหนองดงเป็นสามวัดนะคะในมื้อเดียวกันแล้ววันที่ยี่สิบสามอีกเป็นสี่วัดค่ะวันที่ยี่สิบสามคือวัดโนนจำปาเนาะค่ะวัดโนนจำปาก็สิได้ไปแห่เฮ็ดพิธี
กฐินเนี่ยพ่อปู่
ท่าน ยี่สิบสาม
ก็จ้ะกฐิน
อืม
กฐินเนี่ย
อืมต้องรำถวายเพราะว่าบุญกฐินเพิ่นบุญกฐิน
ต้องถวาย
มีแต่บุญกฐินล่ะแต่ว่าอั่นวัดเตาไหเราไปก่อนเพราะว่ามันสิโซโทมกันหลายวัดเนาะค่ะ
อืม ไม่รู้ครับ
แม่นค่ะ
คือยี่สิบสามยี่สิบสามแต่แม่ครูสิขอไปยี่สิบสองก่อนจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะมันมันตรงกันเนาะ
ผม
ตรงกันละแม่นค่ะ
ค่ะคันคันมันไปแห่กฐินพร้อมกันหมดสี่สี่อั่นสี่ตนมันก็บ่ได้แล้วมันก็แยกร่างบ่ได้เนาะค่ะมันก็เราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะบ่เป็นหยัง
วัดแม่นค่ะ เราก็ไปก่อนก็ได้แล้วให้เพิ่น
ครับผม
สำหรับ เอฟ ซี ร่วมบุญมาแม่ครูก็บ่ต้องตกใจนะคะแม่ครูก็เอาไปกินไปทานให้ได้บุญนำกันนะคะเนาะมันหลายวัดคือว่าล่ะช่วยกันไปหลายทางคือว่าล่ะแล้วก็ส่วนวัดปู่เททองจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเพราะว่าใกล้สิ้นเดือนพู้นล่ะ
ครับผม
ก็จั่งสิได้ไปแห่ต้นเงินคือเก่าเอาเงินไปสร้างคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าสร้างบ่ทันแล้วว่างหั้นแม่ครูก็ถวายไปแสนสี่หมื่นเนาะค่ะแสนสี่หมื่นเอาไปสร้างแล้วก็กฐินต่างหากเนาะค่ะกฐินห้าห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสามเนาะ
ครับผม
ค่ะยอดยอดกฐินก็บ่ได้เนาะค่ะค่ะก็เบิ่งก่อนทางเที่ยปู่ให้เป็นรายวันมื้อนี้ก็บ่แน่เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สายบุญสู่ผู้สู่คนก็ร่วมบุญมาตลอดจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดมาตลอดเพิ่นก็ฝากมาเทิงทั้งนาคน้อยแด่ณณัชชาแด่แล้วก็เทิงแตงโมแล้วก็ยิ้มแล้วก็เอกวันนะคะอันนี้ก็คือคุณอนงนาถนะคะสมพรนามสกุลสมพรอนงนาถสมพรถวายปู่ห้าร้อยให้แม่ครูสามร้อยน้องวันแล้วก็มีเอกแล้วก็มียิ้มมีนาคน้อยมีแตงโมณัชชาน้องไอ้นะคะ
ค่ะทีมงานแล้วก็เพิ่นช่วยค่ากลองยาววันพันหนึ่งค่ะ
เออ ค่ะ เออเพิ่นช่วยกลองยาวมาแล้วเพราะว่าสิได้จัดอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ จัดอยู่ค่ะเพราะว่า
เพิ่นออกช่วยพันหนึ่งเพราะว่าค่ากลองยาวก็เจ็ดเจ็ดแปดพันแปดพันเนาะค่ะเพราะว่าชุดชุดชุดงามๆนั่นล่ะค่ะ
แปดแปดพันแปดพันค่ะเพราะว่า สุด มืออ่อนๆปูนล่ะค่ะ
ค่ะนั่นล่ะเราก็นั่นเนาะค่ะ
เพิ่นก็มาแต่ไกลเนาะค่ะหนองคาย
อืม อืมแม่นอยู่ดอกมันก็พระเอกกับวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แตงโมกับยิ้มกับไอซ์
แต่ว่าสิถามปู่ล่ะค่ะว่าสิเอามื้อใด
ค่ะ
แล้วก็สิเฮ็ดต้นเงินพร้อมนะคะแล้วก็สิไปเฮ็ดสีผมใหม่ด้วยค่ะ
อืม เออบ่เฮ็ดใหม่บ่ได้ปู่ว่าคิวหลายนาคน้อย
จ้า
แล้วก็น้องหญิงอ่ะยื่นไปบัดนี้
นางน้อยเจ๊แตงโมก็ต้องใส่สิ้นกระโปรงเด้กระโปรงเหียนเนี่ยกระโปรงสาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาวกระโปรงเหียนว่าติค่ะนั่นแหละเฮาก็รอจักหน่อยเนาะค่ะงวดนี้บ่ได้หรือว่าสิเป็นวันที่หนึ่งเพราะว่าวันที่เก้าแม่ครูได้จัดงานใหญ่ใช้งบหลายพระหลายองค์เนาะค่ะต้องได้ใส่ซองทุกองค์แล้วก็พร้อมกับบายศรีชุดใหญ่ก็ห้าหกหมื่นเนาะค่ะ
รำวง
ครับผม
แล้วก็ชุดหมอร้องหมอลำก็ตกไปเป็นแสนเนาะค่ะหลายอย่างพิธีกรรมนี่หลายอย่างค่ะเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับประตูโขงเนาะค่ะฉลองซุ้มประตูโขงหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับพระสังกัจจายน์หอระฆังโบสถ์นั่นล่ะค่ะรวบรวมกันคือมื้อนั้นมื้อสันวันดีคือวันที่เก้าปู่เลือกมื้อให้ก็คือวันที่เก้าพฤศจิกาเด้อค่ะเด้อค่ะให้มันผ่านพ้นงานใหญ่ไปนี่ซะก่อนจั่งสิเว้าเรื่องวันที่เก้าอีกวันที่เก้าธันวาอีกเนาะค่ะที่หอปู่ชีปะขาวเพราะมันเป็นคนละวันค่ะค่อยเฮ็ดไปนะคะสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อเสียงก็เป็นหวัดจักหน่อยค่ะเพราะว่ามันก็มันอากาศเปลี่ยนเนาะเทิงร้อนเทิงหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดอยู่นี่ล่ะบัดนี้บอกแล้วแม่นบ่อีก
ครับผม
เออนะนึกมอง ปู่ตาปู่คือปะค้าปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าคือเจ้าทานเจ้าป่าเจ้าทองทักการะบูชาคือใครคือว่าทุกพระองค์อืม
อืม
มือนี่เป็นวันที่เท่าไหร่บักเสืออือ
วันที่สิบเจ็ด
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดครับ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดเมืองมือเมืองเบิ้งอืมเออ ความหวังเลื่อนลอยอีกพ่อเอออกหักอีกแล้วอืมอกหักทำของว่ากันว่า
เออยกคิดขึ้นมาเลย ยกคิด
อืมผู้รังคนก็ได้ผู้รังคนกับบ่ได้นะลูกเนาะด้วยบุญถึงทานคนมันไม่เท่ากัน ด้วยบารมีไม่เหมือนกัน อืมเพราะฉะนั้นให้อดทนไปก่อนสำหรับครูบาท่านใดแล้วลูกเด้อใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อให้เองอืมมึงจะให้มึงจะให้หลังว่าใจก็จะให้คู่ว่าเจ้าพ่อให้แต่ว่าผู้ถือก็ถือผู้ว่าถือกับว่าถือได้เอออันนี้รวมถวายไปชูไปแก่นางอนงนาถขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมอันนี้ของใครอืมนางนวลจันทร์อืมให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะสะสมสร้างบุญไปครอบครอบครัวเนาะเอออันนี้ของเอฟซีร่วมบุญมาผ่านทางช่องแตงโมชื่อว่านางดาวอาพรเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำมาลูกเนาะเออให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้โขกปูทุกคนเฮงเฮงเรื่อยๆโอ๊ตเอาสักก้อนบุญกับชิ้นร้ายแล้วจมอืมอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็ท่านหาบาทก็ได้ตัวเลยเพราะบ่ได้ว่าเด้ออีนางการเพชร
บ่เปิดเสียง
อีนางไก่เพิ่งเห็นบ่อืมได้บ่เสียผู้ขาก็คือคือเก่าหรือพอได้ว่าเองแงอืมแต่ว่าค่ะอืม บ่อันยะคือเพิ่นว่ามันจะเองแงว่าค่ะอ่ะ หายมือโขกมือรากมือโขกมือไม้ขอให้สุขภาพแข็งแรงกับพ่อนะลูกเนาะหามืออยู่ได้แล้วลูกเด้อค่อยเป็นค่อยไปอืม
แตงโม
อันนี้ของอีนางแตงโมและอองดาวอารังสีพร้อมครอบครัวขอใช้ชงทางบุญหรือพอเกือบบ่ได้เหยียบใจเหยียบใจขาดเยอะเดว่าขาดเหยียบใจขาดเยอะมิ่งเดียวแต่ว่ากับบ่ขาดกับพ่อกับนั่งไข้หรือพ่อหายใจได้หรือพ่อหายใจได้พ่อจังเว่าต่อว่าขาดอ่ะจะเดินจะเดินมาอีนางแตงโม เออสิเอาอีกว่ามึง
เอาจ้ะปู่
จื้อว่าจื้อว่าหายถามแล้วพากันจื้อว่าเดี๋ยวนี้ จื้อว่าเดี๋ยวนี้พากันจื้อว่า
เรื่องเก่าติปู่
เออนั่นแหละอืมจื้อได้ไหมอืม
ของลูก จ้าปู่
อันนี้ของอีนางน้องน้อยสบายบืออืมนางเบิ่งคนไห้ก็คืออะไรนางฟังความรู้สึกของคนโทรมาฮัลโหล น้องนาคน้อยพี่เสียเงินเยอะๆแต่ไม่เป็นไรศรัทธาปู่และแม่ครูเหมือนเดิมนะฝากบอกแม่ครูด้วยสุขภาพให้แข็งแรงอย่าอายมากนะว่าฉันว่าพ่อได้ยินอยู่เด้อ เออของอีนางนางเราไม่เป็นไรอ่ะเฮงเฮง นั่งสบายสบายไม่ต้องคิดเรื่องมากมากอืมมันหนักหรอก
แม่ปาด
อันนี้ของอีนางปัทมา อีนางปัทมาวาไรตี้
โอ้โห
มาแล้ว
<laughs> ว่าอะไรพี่
ป้าอีพอคือชื่อ
คือเห็นนามสกุลลูกม่วนแท้พ่อ
เออคือได้ชื่อมวนผมได้ชื่อไม่ได้บาทมาดูไรว่าถือเรียกแล้วกูเปลี่ยนนามสกุลใหม่ทันที อีนางปัทมาวาไรตี้มาแล้ว มาในสูตรใหม่ได้บาทนี้ใช้กระโปรงนะ ใช้กระโปรงนั่งร่ำคือมาร่ำให้พอได้หวดคือมาเนาะ
จ้าพ่อ
เออถามว่าสิได้โชคได้รับได้รู้ลูกได้รู้อดเอาชักน้อยแล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ
ใจบ่ขาดดอกพ่อสิให้ลูกกันยังว่า ให้โอ้ทนชักนี้ชักนี้จังดีนะลูกนะ
จ้าพ่อ
ชักนี้ไปเรื่อยๆยังไม่ใจขาดชักนี้ชักนี้นะลูกนะ
จ้า
เอออะ ได้เลยอีนางปัทมาว่าได้ตีปะโถคือคือมวนพวก
ของพ่อ
ผมของลูกครับ
ปัทมา ติ
อันนี้ผู้ใด
ของผมครับผมปู่
เอออันนี้บักลูกชายหราพ่ออืม
ความดันสูงเกือบตายแล้วครับ
บักลูกชายหราบ่ไหวไรตีหรอกว่าค่ะมึงจะหยับอีพ่อเออเกือบใจขาดว่าค่ะ อีพ่อว่าวัดอุณหภูมิแล้วได้เก้าสิบเกือบใจขาดเหลือนี้เหลือนี้เดียวว่าฉันว่าเนาะเกือบบ่ได้เด้ แต่ว่ากันยังดีเนาะ
ครับ
อืมมือบุญรู้ได้ได้รู้ว่าขันได้พ่อได้กินได้ทานเนาะลูกเนาะ
สาธุ ครับ
เออช้าชมทางบุญไปเพื่อพบภูมิภายหน้าลูกเด้อเพื่อว่าเฮาคือเดินไปข้างหน้า มันถือว่ามือแต่หนามหูจักบ่
ครับผม
เออมันสิได้แปลนค่อยไป เออคันมันมือน้ำน้ำกับปักตีนปักขาเฮาละ
ครับ
เพราะฉะนั้นคอยถาคอยทางไปปาดกวดไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ครับ
มือแห้งเท่าไรกวดบางทีมันเมื่อยแล้วก็เช่าพักผ่อน เออมือแห้งแล้วก็ลุกมากวดใหม่คือการทำบุญนะลูก
ครับ
อืมเออห้ามือนี่ห้ามือเท่านี้เขาก็คอยคือไปนะลูกเนาะ เออมือใดเฮาแห้งร้ายเฮาก็จังคือไปได้กว้างกว่าเก่าถนนนะเข้าใจว่าลูกอืม
เข้าใจครับ
คอยปืนคอยไปแล้วลูกเด้อเพิ่นบ่ขาดตายง่ายไว้ดอกสำหรับคนดีถือคุ้มคนดีเทวดาคุ้ม
ใช่
อันนี้อึงนางขายเฮียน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 อืมอึงนางขายเฮียน
จ้า
ได้รับคำบัญชาจากทางเขยอืมมาคาดว่าอือพอทางเขยงวดนี้ได้อือพอเฮ้ยเปิดแต่ขี้เกียจอือพองวดนี้กลับเลยว่าค่ะ
<laughs>
ปกติทางเขยบ่กลับเด้
จ้า
แต่ว่างวดนี้ต้องกลับคันบ่กลับสิถืออือพอด่าว่าค่ะบ่ได้ดอกว่าค่ะได้เฉยไหมบ่ได้จังได้ขี่ได้ใช้เช้าที่ผาต้นพักกันขางอีหยังดูพอกันยังว่าอยู่นั่นอยู่ช่างศาลาเช้ากี่ต้น
สิบห้าต้น
พ่อก็เลยถามอืมสิบห้าใช่ไหมบอกเสียอื่น
ครับปู่
ก็เช้าสิบห้าต้นมันก็เลยเป็นเสากุ้งเนาะอืมเพราะว่าถางว่าท่านเลยอีนั่งล่ะว่าของบถางชาราได้พอได้เพิ่มเติมผู้รังคนสังเกตก็ได้ผู้บ่สังเกตก็บ่ได้เนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
มาเปิดกระฉันเอาแล้วต้องบุญถึงท่านของเฮาแล้วลูกเด้ออย่างยิ่งลูกก็เอาบ่ได้ดอกมันบอกเป็นตัวซื้อผ่าก็ยังเอาบ่ได้อยู่ดอกอือเออแต่รถยืมเขาบอกว่ายืมขี่รถได้บ่า
<laughs>
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ
ครับปู
หมายืมขี่รถหนึ่งศูนย์หกออกเมื่อทั้งสามตัวเป็นยังอีพอน่ะบ่บอกว่าค่ะกาบอกคู่มือคู่เว้นนั่นน่ะเดี๋ยวจะถึงพิจารณาเนาะ
เอา
ครับปู
รองเท้าไปส่งกระบอกนะปู่
เออเอารถยืมตัวไปช่องนั่นน่ะเอารถยืมเอาเอาร่องเกิบนั่นน่ะไปให้ปู่ตาน่ะเบอร์เก้าชิปนั่นนะเอารถยืมเด้อเพราะกันจะยืมว่ามีว่าหูนั่นน่ะ
แม่ปู
เออหลังแหวนนะหลังแหวนนะเนี่ย
รถยิ้มไปเจอ
เออ
โอ้โหจะคิดได้เนาะเกือบอีปูเบาๆเนาะยืมเอาเกิบเอาร่องเกิบไปชงพอเด้อยืมแล้วยืมเอารถยืมไปเด้อ
เกียร์ใส่ดากรถ
รถยืมตัวไหนละยืม
เรียกรถตัวใด
สี่หนึ่งศูนย์หกครับ
เออมันออกบ่ยืม
ออกเต็มเต็มเลยปู
แล้วเกิบพ่อเบิกเก้าถือมันบ่ยืม
ครับปู
เออแต่มันคือบ่ชักหัวลงเลยเออคือพากันขี่ได้ใช่เนาะอืมมองสำคัญกับบ่เห็นความหมายเนาะอืม
ครับปู
สิเข้าเบาเราหลัง
เออ
นะอืม
เปิดกับปู
อันนี้ของอีนางแอปเปิ้ลว่ะอืมแต่นั้นคือชื่อทั้งหน้ามาออกข้างหลังคือทั้งเครื่องมาออกข้างล่างมา ถ้ามันเหลือใจอือพอเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเปิ้ลก็จะทำบุญกับพ่อเหมือนเดิมมาค่ะถือว่าคือเก่าผู้ใดถือว่าจังไรก็ตามรักและศรัทธาแม่ครูและปู่ตาและปู่ชีพระขาวว่าฉันว่า เออใช้ของทางบุญไปเท่าเล็กละหน่อยแล้วลูกเด้ออีนางแอปเปิ้ลเลือกก็ได้เลือกก็ได้ใจเริ่มชื่อให้มันเป็นบ่ชื่อน่ะ ชื่อให้มันเป็น ชื่อเลขนั่นน่ะก็ไปเอาแต่ขาเดียวเอาสองขาได้แล้วลูกเด้อเอาสองขาแล้วไปแล้วพยายามกลับแล้วอืมแล้วมันใจตัวเองนะว้าวโหอีกแล้วยืม
หกอีกแล้วบ่ปู่
เฮ้ยมามาแล้วขวัญอ้าวขวัญขวัญมาแล้วขวัญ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  เฮ้ยมาบ้านกันชั่วละลงเลย
หกอีหลี
ป่าที่โทรมาหกขักหกเนี่ย
หกคักหกแน่เลยบ่ปู่
มันมือกักใบนับบ่รู้ เจอจานเราได้เริ่มเจอจานเราได้
ครับ
จานเรียกใบว่าไงว่า แม่นบ่
เออนับไปโลดนะ คือจังไรก็นับว่าถึง เป้า
สิบเอ็ดใบ
อืม
หลุดเปล่า
นั่นล่ะมันเปิดกันค่ะเนาะ
สิบเอ็ดหก
เออสิบเอ็ดหกอืม เรื่องมือสิบเอ็ดหกนะอืม
สิบเอ็ดหก
อืมมือสิบเอ็ดหกหูจักบอก
ปู
อืม
เอฟซี
อืม
สิบเอ็ดหก
เอออันนี้เอฟคือเขียนมันอุ้ยปุ้ยแล้วพ่อฝ้าร้ายว่าค่ะอืมอยากว่าท่านมัวค่ะข้าตื่นสวยอืม จะเคยยังดูข้ากวนพอว่าค่ะแล้วบ่ได้นอนเมื่อคืน มันก็มันอยากไรเอื้อก่อน เป้าเก่าเป้ากันเนาะ ที่ไรแล้วบ่โกน เดี๋ยวเอาเนี่ยอุดหูไว้เด้อบ่ได้นอนอยู่ไกล ว่ามันกินหู แล้ว คือกินหูเขาเลยว่ามันธรรมดา อ้าปากกว้าง
แต่นั่งอยู่ก็ยังหายใจ
อีได้ยืมเลยเป็นว่า หาอีนั่นก็คอยว่าอยากเป่าคุณให้ยานเพิ่งอยากอาโจยานบักโม่อายบักแดงได้แต่บักอื้อนอนอยู่นี่ เขาเป็นกันค่ะที่นั่งกองก่อน
นายใจบ่ออกปู
โกนกับโกนโกนโกนเกิน เดี๋ยวพ่อ ปีดังว่ะป้า อีนั่งกองก่อนมากวนไปจะเขียนแค่ ว่าค่ะ ไม่มันคือกันค่ะ
เปะ
<laughs>
หัวเป็นหก
แค่จังคืออะไร มันก็เป็นแต่คืออย่างนั้นคือเนาะ
ครับปู่
โอ้ไม่เอาไปลูกเป็นเมียถึงจะโดนนะ ผู้ใดอยากเห็นผู้ยิ่งขี่ให้ให้ไปเบื้องก่อนโกนเริ่ม เข้ามาทันทีเดี๋ยวเข้ามาทันที น้ำไปได้ก็ตามเลย น้ำไปได้ก็โกนดังเนาะ อืมอ่ะให้ลูกรักมือถูกมือรักมือถูกมือหมาหึงหึงรวยรวยลูกอ่ะ ของใครอีก
อันนี้ของลูกจ้ะปู่ มีติ๊บด้วยจ้ะปู่
จื้อของอีนั่งกอกอยหวังมือจื้อพอก็บอกเครืออื่นเนาะอืมอ่าขอหามือถูกมือหลักมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพลังหึงหึงแล้วก็รวยๆแม่ครูสองพันใช่หรอ แม่ครูของพอเด้ออันนี้แม่ครูสองพันอันนี้ของพอ อันนี้ของแม่ครูสองพันเนาะ
ของของปู่พันหนึ่งจ้ะของแม่ครู่สองพัน
อีหยัง บ่ได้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 
แม่งครึ่ง
เฮ็ดมาเฮ็ดมาเขียนผิดจัง โอ้ยเขียนผิดแล้วก็ก่อน ปูตาหนึ่งพันแม่ครูสองพันไม่ได้เออเขียนผิดจังคือบ่ได้เอามาเอามาอืม
ของปู่ค่อยเอาเป็นต้นมือไม่จ้ะอันนี้มาจำก่อนจ้ะปู่
โอ้คือลำเอียงใช่ไหม บ่ใช่เอกยกตึมนะไป ยกอึ้งไป โอ้ไม่เสียเปรียบแม่ครู
เจ๊เอกเต็มหน่อยเด้อ
เออ ปูตาสองพันกับว่าพันอันนี้ปูตาพันหนึ่งแม่ครูสองวัน
จ้ะปู่
ไม่คือไรเออ
ปู่ตาปู่ตาสองพันแม่ครู่สองพัน
เออกับเออกับพ่อวัดพ่อว่าอันนี้มันบ่เกิน คือไรพวกเลยอืมอ่านบ่ท่านเลยไอ้นั่งหนักหน่อยว่า
จ้ะปู่
คนละครึ่งจะเรื่อง อันนี้ของเงี้ยนบ่เนี่ยโอ้เงี้ยนขายเงี้ยนโอ้บัดโช ได้จนนั่งนะชักเขาเลยไป อันนี้ยืมบ่
จ้า
ยืมกับแตงโมบ่
จ้าคนละพันจ้ะปู่
มือยืมกับแตงโมบ่คนละพันบ่เอาไป เออได้ของผู้ใดอีก
ขอบคุณครับ
นางปัทมาหนึ่งพันบ่
จ้า
โมดัง โมดัง เรือนี้ของใครของแม่ครูเหรอ
จ้าของแม่ครู่กับปู่
โอ้ เอาใจขันเดี๋ยวก็พอหรือไป ว่านี่แหละ มา
จ้าปู่
เอออึงนั่ง อึงนั่งอึงหยังก่ออึงนั่งอึงนั่งก่อก่อย
ยังก็ลืมปู
เริ่มคืออึงนั่งก่อก่อยจะตีปลายหลาย ให้ร่ำเอียงเนาะ เห็นบ่เกือบพ่อบ่เสียงเนาะ เกือบบ่ได้ เกือบบ่เบิ่งบัญชี ปาดที่ชกปาดที่ท้ายเนาะ เอออะให้มือถูกมือหลักมือถูกมือมันอายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอีรักก็ก่อนจะได้ไหมมือแรง
จ้า จ้าปู่
เอามือแรงบ่
จ้า
อยากกินแกงผักขี้เหล็ก
จ้า
แกงผักขี้เหล็กมือแรง คือย้ายไปหาคือหนังภาพยนตร์รู้เลยป่ะ
เดี๋ยวหากินหากินเลยครับปู่
อืม หนังภาพยนตร์ต้องไปคือฝั่งลาวใช่ไหม
จ้าปู่
ประเทศเพื่อนบ้านมันถือเด้
จ้า
หูจักบ่บอกแค่เออหนังว่าหนังขั้วหนังยังไงวะ
ครับ
หนังออกเมื่อกี้
เอามาทุบแกงแค่พักคือเล็กไหมยืม
อืม
ครับปู่
เออแต่ว่าทุกคนว่าแพงได้ถือถือยืม
ครับ
ถืออีหรือเรื่องหนังว่าหนังขั้ว
ถูกบ่ปู่
มัดละเท่าไหร่หูจักบ่
มัดละจักบาทครับ
ถือครับ สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทมาดูยืม
ครับปู่
อืม
ร่องบ่รถบ้านเฮาบอกมือแพง แต่ว่าลูกคุณถือคักถือเนี่ยถือคักถือแน่ ถือ บ่มือมันถือเนาะ
ครับปู่
งานเราไปคือพุ่นเด้อ
ครับปู่
อย่างอื่นบ่อื่นยังกอกอเดี๋ยวมาเกงแค่พักคือเล็กอืมงานเลย
จ้าปู่
ได้สิบเจ็ดบาทแค่นั้นอืม บาทนี่งางเอาอยู่พอกับว่างางแล้วกูได้ถือปึกงางบาทนั่นเนาะ ก็คือรถนั่นน่ะไปนั่นน่ะอืม พอคือรถยืมอีกปะอืมใจให้แล้วได้คือรถยืมอีกบ่บ่บ่คืออืมทำท่าอืม ทำท่าบ่คือรถยืมหรอก เออคือคือขั้นไหนคือขั้นไหนพอ คือบักเบิ้งแมงพอจะคือบักเบิ้งไปเนาะหมูแดงเนาะไปพอคือบ่สวมศักดิ์ศรีแค่คือบักเบิ้งไปซื้อหนังมาสั่งอืม
อีเวน อีเวน
อ่ะก็แย่งของพอเนาะอืมคนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะอืมทำไงได้คือแค่บินไปซื้อกันยังได้เด้อ
ครับปู่
ถ้าพ่อใจนะอืม
ครับ
จ้าปู่
ถ้าพ่อใจคือแค่บินไปช้อนหัวก็ได้เด้อ มันเรื่องของคนมีตังค์นะเด้อ
ครับปู่
เยี่ยมอยู่สอนหวก
โอ้ ว่าไปแต่คือเดือดเนาะอีพอเนาะ
<laughs>
เอาเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขอืมคือแค่บินไปหาช้อนหัวเนี่ยเขาบอกใช่ล่ะพอสิเป็นหยังเนี่ย
ครับ
แม่งบอกใช่ล่ะไปน้ำพอบ่
แม่นครับ ไปครับผม
เออจะขิวพอแล้วพอสิพาขึ้นเครื่องมือแรกเลยนะ
ป๊าด
อีพอไปใช้ไปสอนหัว คือเครื่องเลยแล้วไปสอนหัวบ่เชื่อเออ
<laughs>
ครับปู่
อืมแต่ว่า ไปประเทศเพื่อนบ้านคือคือรถเบนเด้อไปซื้อหนังเด้อ
ครับ ครับ
ครับ
คือรถเบนไปซื้อหนัง แต่ว่า เออ บาทนึงมันไปไกลหรือว่ามันขึ้นเครื่องไปทางไกลหรือบาท ก็คือได้คือเครื่องบินไปสอนหัวอีกแล้วบาท ต่างประเทศโอ้มาไกลก็ลำบาก บาทเขาไม่หัวคือคือช่างคุณนะ
มีจ้ะปู่
มีครับแฮ่งหลายปู่
เห็นแต่เขาตามหาพญานาคเนาะ บัดนี้คือตามหาหัวปะโถ ใช่เคยได้ยินเพลงชุดใหม่ว่ะ
ครับปู่
คือเครื่องบินตามหาหัว
เอาว่าชุดใหม่บ่จ้ะปู่
ปะโถถือว่าได้ลงหาหัวอยู่ บ้านบ่ใช่เออบ่เนาะ
อืมลงหาฮวกซั่นบ่
เนาะ แม่แม่ยืมหูจักจะคาเฟ่หัว
ครับปู่
นั่นเห็นบ่หาพ่อแล้วบ่ได้พ่องาน
หนึ่งสามแปดสี่
คาเฟ่หัวโอเคได้เด้อเนาะ
ครับปู่
อืมได้แค่นั้นล่ะ อย่าเอาเรื่องมากมายเข้าใจ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วเนาะหมดยัง
ครับ
ปู่กล้องยาว บัววันที่เท่าไหร่จ้ะปู่
กองยาวกว่า
จ้า
เอามื้อไหนครับ
เอามือไหนพร้อมกับมือนั่นน่ะ
ลูกสิได้ติดต่อกลองยาว
เอาแค่นั้นเนาะ
จ้า
อืม อะไร เอามือไหนพร้อมกับมือนั่นเด้อ
จ้าปู่
เดี๋ยวจะหาวันให้รอก่อน
ครับ
จ้า
รอก่อนนะลูกนะอืมเอาแค่นั้น
จ้าปู่
สาธุสาธุ
อ้าวเจริญเจริญทุกคนถูกมันร่ำรวยแล้วลูกเด้อหึงหึง
ครับปู่
สาธุ สาธุ สาธุ